สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 11 เดือนธันวาปี 2025 พบกับผมนะครับนิคกิจ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ก็ภาพของ SET Index นะครับ ก็ปรับลงนะไป 16.3 จุดนะวันนี้ลบไป 1.29% นะครับดัชนีปิดตลาดที่ 1,253.5 จุดนะครับ ก็เป็นการปรับลงสอดคล้องกับตลาดหุ้นในเอเชียส่วนใหญ่นะฮะที่ปรับลงนะยกเว้นตลาดหุ้นฟิลิปปินส์กับมาเลเซียที่ปรับขึ้น มูลค่าการซื้อขายนะครับยังถือว่าเบาบางนะ 2.87 หมื่นล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ รับผลประชุมเฟดนะตามที่คาดคือลดดอกเบี้ย 25 basis point นะครับ โดย sector ที่ปรับเพิ่มขึ้นและหนุนดัชนีเนี่ยนำโดยกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ อย่างเช่น BDMS บำรุงราษฎร์นะกลุ่มท่องเที่ยวอย่างเช่น MINT นะแล้วกลุ่มพลังงานอย่างเช่น Thai Oil BCPG ส่วน sector ที่ปรับลงและกดดัชนีนำโดยกลุ่มชิ้นส่วนอย่างเช่น DELTA นะแล้วก็กลุ่มขนส่งอย่างเช่น AOT ปิโตรเคมีอย่างเช่น IVL PTTGC แล้วก็กลุ่มอาหารอย่างเช่น CPF นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ1นะครับกลุ่มชิ้นส่วนนะ DELTA วันนี้ลงไป 6.33% แคลคอมลบไป 3.37%นะครับก็หุ้นเนี่ยปรับลงรับอันที่1นะฮะเงินบาทแกว่งตัวแข็งค่านะก็เป็นจิตวิทยาลบกดดันต่อหุ้นชิ้นส่วนที่เป็นหุ้นส่งออก2นะครับมีปัจจัยลบเฉพาะบริษัทนะฮะก็คือ DELTA เนี่ยแรงกดดันมาจาก DELTA Taiwan แจ้งยอดขายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถ้าดู month on month เนี่ยพลิกกลับมาติดลบ 12% month on month นะครับผสานกับการปรับพอร์ตก่อนการ cap weight นะครับผลกระทบจากการจำกัดน้ำหนัก SET 50 SET 100คาดจะเห็นการปรับลดน้ำหนักตัว DELTA ลงนะครับ ส่วนแคลคอมเนี่ยรายงานยอดขายเดือนพฤศจิกาเนี่ยลดลง 13.7% year on year แล้วก็ 4.6% month on month นะครับกลยุทธ์นะครับยังแนะนำชะลอการลงทุนกลุ่มนี้ ถัดมานะครับกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ BDMS บวก 1.56% นะครับบำรุงราษฎร์บวก 0.91% ก็เป็นกลุ่ม Defensive นะที่ราคาหุ้นแข็งแกร่งในช่วงที่ตลาดผันผวนนะครับประกอบกับเป็นหุ้นที่ valuation ไม่แพงนะเป็นหุ้น Deep Value ซื้อขายที่ PE 26 เนี่ยเฉลี่ย 16.5 เท่านะเทียบเท่ากับ forward PE -2 standard deviation และมีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลเนี่ยเฉลี่ยจูงใจ 3-5% นะครับ หุ้นเด่นเราแนะนำ BDMS BCH นะฮะถัดไปนะครับ BLA ลบไป 2.1% นะครับก็หุ้นกลุ่มประกันชีวิตเนี่ยมีจิตวิทยาลบตาม bond yield ที่ปรับลงนะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยลดดอกเบี้ย ผสานกับโอกาสที่ไทยมีโอกาสที่กนง.ประชุมเนี่ยวันที่ 17 ธันวาน่าจะลดดอกเบี้ยนะครับ 25 basis point มาที่ 1.25% นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยจะกระทบกับหุ้นนะอันที่ 1 ก็คือ ผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยจะลดลงนะเพราะบริษัทประกันเนี่ยจะนำเบี้ยประกันที่ได้รับจากผู้เอาประกันไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้เอกชนนะซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนอ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยเมื่อดอกเบี้ยลดลงผลตอบแทนจากการนำไปเงินไปลงทุนใหม่เนี่ย ก็จะลดลงตามนะครับแล้วก็ที่2เนี่ยการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นเมื่ออัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำนะครับผู้คนอาจจะสนใจที่จะออมเงินผ่านผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเช่นตราสารหนี้หรือการลงทุนในตลาดหุ้นทำให้บริษัทต้องแข่งขันเพื่อดึงดูดลูกค้าซึ่งอาจจะทำให้ส่งผลต่อกำไรในระยะยาวนะครับถัดมา GFPT นะวันนี้บวกไป 2% นะก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับโดยค่าแรงหนุนมาจากผลประกอบการเด่นนะครับโมเมนตัมไตรมาสที่4เนี่ยนะครับเราประเมินว่าทิศทาง GFPT เนี่ย แนวโน้มยังดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดประเมินกำไรเนี่ยนะครับเรามองว่ามีโอกาสที่จะ เรียกได้ว่าขยายตัวนะครับโตเนี่ย year on year Q on Q นะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยก็คือ ผสานกับต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยอยู่ในระดับต่ำปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้นปัญหาแรงงานขาดแคลนคลี่คลายลงนะครับแล้วก็มีปัจจัยหนุนจากเทศกาลท่องเที่ยวอานิสงส์จากมาตรการกระตุ้นนะครับณราคาปัจจุบันเนี่ยซื้อขายที่ PE ต่ำนะประมาณ 4.6 เท่าเท่านั้นเองนะครับอยู่ในระดับลบ 1.75 Standard Deviation แล้วก็เป็น Top Pick ของกลุ่มด้วยนะครับถัดมานะครับ BCPG นะวันนี้บวกไป 4.35% นะครับก็ มีปัจจัยหนุนก็คือ outlook กำไรเนี่ยนะครับเด่นนะเราคาดกำไรปกติเนี่ยไตรมาสที่ 4 ยังเติบโต year on year นะครับจากอันที่ 1 คือ capacity payment ของโรงไฟฟ้าก๊าซสหรัฐเนี่ยที่ปรับขึ้น 2 ปริมาณน้ำในเขื่อนในลาวทรงตัวสูงและอันที่ 3 เนี่ยส่วนแบ่งกำไรจากมูลซันเนี่ยนะครับพลิกเป็นบวกบนสมมติฐานครับที่ 50-60% นะครับคงคำแนะนำซื้อนะครับ target price ปีหน้าเนี่ย 9.4 บาทนะครับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตมีเท่านี้ครับสวัสดีครับ